สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนำแน่นะคะ พี่น้อง ให้บอกว่ามื้อวานนี้ก็เป็นเรื่องเล่าวของการชื่นมื่นนะคะ พี่น้อง เพราะว่าถือว่าเป็นการได้ไปพบปะดารานักร้องเออบอกว่าเทิงดาราเทิงนักร้องนะเพราะว่าเป็นดาราค่ายออกนะคะ พี่น้อง ก็คือถือว่าเป็นวัน เอ่อครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ ของลูกทุ่งรักไทยนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแสงตะวัน เจ โอ ทู นะคะพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องเล่าของการไปทำการแสดงอยู่ที่ เอ่ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกทมเมื่อวานนี้นะคะบอกแล้วที่สิต้องเอาค่ายอ้อไปนำได้พี่น้องโอ้บอกว่าอลังการนะคะบอสโจเพิ่นก็บอกว่าที่สุดเลยครับค่ายอ้อยิ่งใหญ่ในเมืองกทม เออจากงานครบรอบ สิบเอ็ด ปี ลูกทุ่งรักไทย ศิลปินมาทั่วฟ้าเมืองไทยพี่น้องมาเบิด มาเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ช้างเดชาธร นะคะ สุวินิจจิตนะคะพี่น้องอันนี้คือผู้เพิ่น ได้เชิญบอโจและอีหลาน้อยและชาวคณะไปนะคะทั้งพระเอกอ๋อมแอม พระเอก นางเอกอ๋อมแอมพระเอกวัดศิวดลนะคะพี่น้องก็เห็นไปนะคะพร้อมกันนี่ดาราค่ายอ้อเพียบนะคะพี่น้องแล้วก็ไปเจอดาราอื่นๆนักร้องนักแสดงดังๆอีกเยอะแยะมากมาย นะคะพร้อมกันนี้ก็ได้รับเชิญนะคะพี่น้องให้ไปงานกาลาดินเนอร์พร้อมนะคะนั่นก็คือตั๊กแตนชลดานะคะพี่น้องโอ้ยเห็นมากหน้าหลายตานะคะเพราะว่าจะเป็นพี่ดิวนะคะพี่ดิวนะคะก็คืออีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้องที่เป็นดาราซ้ำเป็นดารานำของ เอ่อค่ายอ้ออีกผู้หนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ก็บอกว่าบรรยากาศชื่นมื่นนะคะพี่น้องผู้คนโอ้ยแน่นขนาดนะคะพี่น้องมากันเต็มนะคะพี่น้อง กับจบเจือเจ้าละพี่น้องฝนบ่ตกเด้บัดท่าแล้วแล้วพุ่นละ หาเดินทางต่อพุ่นละฝนตกมากพี่น้อง บอสโจเพิ่นก็บอกว่าโอ้ดีแล้วเนาะได้ยกเลิกการแสดงทางกทมนะคะพี่น้องบอกว่าตกแรงมาได้เวลามันก็สิตกโลดดิแม่นบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นยกเลิกไปทั้งหมด เอ่อห้างานพุ่นเด้พี่น้องห้างานเด้ที่ยกเลิกไปเพราะว่าบรรยากาศ เอ่อแบบนี้ล่ะฟ้าฝนบ่เป็นใจนะคะพี่น้องก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบแล้วเด้นะคะพี่น้องแม่นมากอะขาดทุนทั้งผู้จ้างทั้งผู้จัดทั้งผู้อ่าทั้งนักแสดงพร้อมนะคะพี่น้องก็เลยถือว่าถือว่าเป็นการยกเลิกไปนะคะพี่น้องเพราะว่ากันเหลือเวลาอีกบ่นับถอยหลังแล้วพี่น้องที่จะ อ่าเอิ้นว่าจะปิดฤดูกาลวงหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิปิดปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้เด้อพี่น้องนะคะสำหรับงาน ของมือนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของงานครบรอบสิบเอ็ดปีก็ได้มาร่วมกันพร้อมกันนี้ก็ได้พบปะกันนะคะได้พูดพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้ออีกนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆมาเว้าสู่กันฟังนั่นเองนะคะส่วนอีหลาน้อยขึ้นทำการแสดงพี่น้องเอ้ยตาหักตาแพงคือเก่าล่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็มาหุ่มมาหอมเต็มนะคะพี่น้องมาค่อยให้กำลังใจทั้งพ่อโจพร้อมนะคะพี่น้องบอกว่าตาหักตาแพงครบสุขูสุคนครบมากหน้าหลายตานะคะพี่น้องเอานะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาบรรยากาศในการทำการแสดงมาให้เบิ่งนำนะคะถ่ายคลิปนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนด้วยจ้าเด้อลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องและพร้อมกันนี้ก็อย่าลืมกด Super Thanks เป็นกำลังใจกับทางช่องก็แล้วกันนะคะและที่สำคัญเขามาร่วมเป็นสมาชิกช่องนะคะเพื่อจะได้เห็นอ่าชมคลิปก่อนไผนั่นเองนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อสวัสดี
คิดว่าตัวเองคนตลกแต่พอมองกระจกเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยชมแมวที่ไหน ชายคนนี้ที่มองทางตาเป็นเพราะวาสนาเขามีดีทุก ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันอยากไหนก็สวยไปวันวัน สวยวันนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัว ขนาดแม่ใช้เน็ตฟลิกซิเฟซสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดขาดหนุ่มไหนชอบก็เชิญเอาเลยจ้าอีกรอบ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องโกหกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ โพสต์ก็สวยด้วยแอปมือถือและเรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่านอกสร้างเขาก็ชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไอ้โมลีมาก็แล้วแต่โนโซโนแท้ อัตมาแม่สยามขอเสียงแดนเซอร์อีกรอบหน่อยจ้า คิดว่าตัวเองคนตลกแต่พอมองกระจกเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยชมแมวที่ไหน ชายคนนี้ที่มองหางตาเป็นเพราะว่าสนาก็มีดีที่ไหน ชีวิตไม่มีผู้ชายมันอยากไหนแค่สวยไปวันวัน สวยวันนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัว ขนาดแม่ใช้เด็กเล็กสิบเล็ก เพราะเราเด็กกัน หนุ่มไหนชอบก็เชิญเอาเลยจ้าอีกรอบ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องกลัวหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ โพสต์ก็สวยด้วยแอปมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้สิว่าดอกสร้างเขาก็ชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไอ้มวยมาก็แล้วแต่ก็สโนแท้ อัตมาแม่สยามขอเสียงดังใจอีกน้องหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ